สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมพบกับผม MaxGaming นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาสอนติดตั้งโปรแกรม Kies ก็คือ Kies Samsung Kies นั่นเองนะครับ ไว้ <coughs> ขออภัยไว้ เขาเรียกว่าอะไร เชื่อม ตัว โทรศัพท์ Samsung ครับทุกรุ่นนะครับ กับคอมพิวเตอร์นะครับ อันดับแรกเลยเราต้องมี Samsung Kies แล้วก็เราต้องมี Samsung USB Driver นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เอง ดาวน์โหลด Samsung USB Driver โอเคครับ ลิงก์ข้างบนไม่ต้องไปทำนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ใต้คลิปให้นะครับอันดับแรกเลยเราต้องโหลด Kies ก่อนนะครับ เข้าไปที่เว็บ Samsung ครับแล้วผมก็ได้ให้ลิงก์ไว้เหมือนกันใต้ description นะครับ อันดับแรกครับ เข้า Kies ปุ๊บเราเดี๋ยวแป๊บนึงเข้า Kies ปุ๊บเราก็ต้อง ตรวจสอบรุ่นโทรศัพท์ของเราก่อนดาวน์โหลดนะครับ Kies อันนี้ก็คือ Kies ธรรมดาก็คือรุ่นรับรองรุ่นธรรมดาก็แท็บเล็ตโน้ตสามอะไรอย่างงี้นะครับรุ่นอื่น ส่วน Kies สามนี่ก็คือรุ่นที่รับรอง โอ เอส สี่จุดสาม ก็คือ KitKat หรือหรือ Jelly Bean หรือสูงกว่านั่นเองนะครับ ก็โหลดตัวนี้ไป นะครับ ส่วนรุ่นที่น้อยกว่าก็โหลดตัวนี้ไปนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาดู อันนี้สำหรับ Mac โอ เอส ก็คือคอมพิวเตอร์ของ Apple Mac โอ เอส Mac โอ เอส นะครับ เคสนี่ครับ ก็จะมีอะไรบอกหมดเลย ความต้องการต้องการรุ่นอะไร ซี พี ยู อะไร อะไรนะครับ ก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะครับนี่ครับ ใช้พื้นที่นิดเดียวครับ โอเคครับ เราต้องดาวน์โหลดก่อน ดาวน์โหลด Kies ปั๊บ ดาวน์โหลดไปปุ๊บ เราก็ต้องมาดาวน์โหลดตัว ยู เอส บี Driver ของผม เอ้ย ได้ ยู เอส บี Driver ของเราเองนะครับ อันนี้ผมได้ดาวน์โหลดของ Kies มาแล้วพิมพ์ไปเลย Kies นะครับ นี่ครับ Kies สาม Setup โอเค รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันติดตั้งอยู่ นี่ครับ Kies I แล้วต้องติ๊กตรง accept accept นะครับ ก็คือยอมรับ งานของเขา license อะไรก็ยอมรับ โอเค ตอนนี้ก็รอมันติดตั้งไปอย่างเดียวนะครับ ไม่มีอะไรมาก รอไป อ่ะ ผมจะมาสอน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมจะมาสอน ดู ยู เอส บี Driver นะครับ <coughs> ขอขอไป เป็นหวัด <coughs> นะครับ นะครับ นี่ก็ดาวน์โหลดอยู่ โอเค วิธีติดติดตั้ง ยู เอส บี Driver ผมก็จะใส่ไว้ใต้ description นะครับ แล้วก็ต้องลงเลื่อนลงมาหารุ่นของเรา ก็รุ่นเราโมเดลอะไรนะครับ เลื่อนลงมาดูเรื่อยๆ เลื่อนลงมาดูเรื่อยๆ จะรุ่นอะไรนะครับ สมมุติว่าไม่ต้องสมมติหรอกของจริงเลย ของผมเป็น Galaxy Note Note แปด ก็คือแท็บเล็ต Note แปด นะครับ น่าแต่ใครไม่เคยเห็นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง รอสักครู่นะครับ Galaxy Note แปด นะครับ นี่ครับที่ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้แหละครับ ซี พี ยู ก็เร็วกว่าพวกแท็บเล็ต Galaxy Tab ทั่วไป แต่ว่าจะสู้จะแพ้ Tab S ตัวเดียว นะครับ ก็เร็ว หนึ่งจุดหก แรม สองกิก Android ตัวนี้ สี่จุดสี่จุดสี่ KitKat นะครับ ล่าสุดเลย Quad Core นะครับ รับรองกล้อง ห้า ล้านอะไรก็ว่าไปนะครับ แบตเตอรี่อะไรครับ นี่ก็คือติดตั้งอยู่ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ run Samsung run เลยแล้วกัน นี่ครับ เราก็ต้องมาโหลดตัวนี้ก่อน ผมเป็นโน้ตปุ๊บ โน้ตแปดเราก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ครับ โน้ตแปด กดดาวน์โหลดไปเลยครับ สักครู่ครับ นี่ครับ ก็ได้ดาวน์โหลดให้แล้วครับ แต่ทีนี้คือผมดาวน์โหลดไปแล้วรอบหนึ่งครับ ก็ปิดไปเลยนี่ครับที่ผมดาวน์โหลดไป นี่ครับตัวนี้ครับที่ผมดาวน์โหลดไปแล้ว อ้าวทำไมไม่เจอล่ะ นี่ครับ ดาวน์โหลดไปแล้วติดตั้งแล้วด้วยครับ โอเคครับ ไม่ยากครับ คิดแอดอ่าโอเค confirm ไป นี่ครับ เชื่อมแค่คอมกับ คอมกับแท็บเล็ตลงไปนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูแล้วกันว่าเชื่อมเข้าไปแล้วมันจะได้ยังไง เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับ นี่ก็มา connecting อยู่ ถ้าเราลง driver ไปแล้วมันก็จะหาให้เองเลยนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เจอแล้วครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรยากครับ ตอนนี้เราก็สามารถทำอะไรบนคอมก็ได้แล้ว จะ sync จะ backup เครื่องอะไรก็ได้แล้ว <coughs> นะครับ music เพลงในเครื่องก็จะบอกไว้นะครับ photo วิดีโอ story อัลบั้มนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละ loading อะไรก็เรียบร้อยหมดครับ ทำได้หมดเลยครับ จะใช้ทำอะไรก็ได้ไฟล์ add ไฟล์ไปไหนก็ได้นี่ครับ edit view to อะไรก็ได้ firmware recovery <coughs> อะไรก็ได้ครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ผมก็จะมาสอนแค่สอนใช้ Kies นะครับ แล้วก็จะลงสอนลง driver ด้วยครับนะครับ driver ผมก็ลงไปแล้วเรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรมาก โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Kies สามกับ driver Samsung ไว้ใต้ description นะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ MaxGaming แล้วก็ Subscriber Channel ด้วย แล้วก็มีอะไรก็สอบถามมาได้ที่แฟนเพจนะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ข้างใต้หมดเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ